คุณนี่แหละที่โดนใจเขามาก คุณโดนใจเขาในเรื่องอะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา หนักแน่น มั่นคง จริงใจ ใจเย็น อดทน ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ค่อยพูดเพื่อนน้อย สนิทกับใครยาก เวลาที่สนิทกับใครไว้ใจเชื่อใจพูดแล้วพูดอีก เป็นคนพูดเยอะพูดมากกับคนที่ไว้ใจเชื่อใจนะคะ มีความอดทน มีความพยายาม มีความคิดมากคิดเยอะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ความรู้สึกในใจฟุ้งมากๆ คิดเยอะมากๆ คิดหลายตลบคิดไปคิดมา มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากพูด อยากแสดงออก อยากทำ แต่ก็มีความไม่กล้า ก็เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่ทำ เลือกที่จะนิ่งนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณกับสิ่งที่คุณพูด จะมีความแตกต่างกันมากๆ คุณคิดเยอะคิดมาก คิดหลายเรื่องราว อยากทำหลายเรื่องราว แต่สิ่งที่พูดออกมาหรือแสดงออกมาคือน้อยมากๆ นิ่งมากๆ นั่นเองนะคะ เป็นคนใจอ่อน เป็นคนขี้สงสาร เป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่ค่อยเป็นด้วยนะคะ ในพลังงานของคุณ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะว่าคุณโดนใจใครในตอนนี้นะคะ ใครที่รู้สึกถูกอกถูกใจในตัวคุณนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก10ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันสามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลมมาครบทั้งสี่ธาตุ หน้าตาดีบุคลิกดี มองโลกในแง่ดี ใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปทำงานเก่ง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะคะ เป็นคนที่จริงใจ มีความร่าเริง มีความสดใส แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง พร้อมสู้พร้อมลุยด้วยเหมือนกัน คุณจะเป็นคนที่ยึกยึกยักยักหน่อยนะคะ เก้เก้กังกังที่จะลงมือทำอะไรหน่อย มีความไม่กล้า มีความคิดมากนะคะ จะต้องชัวร์ จะต้องมั่นใจก่อนที่จะทำอะไรเนาะ แต่ว่าก็เป็นคนที่มีความอดทน มีความพยายาม อยากทำอะไร ไม่ได้ปล่อยความฝันไปซะทีเดียวนะคะ ค่อยคิดค่อยทำ แต่กว่าจะลงมือทำค่อนข้างยาก หรือว่าแสดงออกค่อนข้างยาก พูดออกมาค่อนข้างยาก โดยเฉพาะอะไรบางเรื่องราวที่เหมือนกับคุณรู้สึกอึดอัดใจ แล้วคุณจะต้องพูดกับใครสักคน คุณจะลำบากใจที่จะเริ่มต้นมากๆ แต่เขาคนนี้เป็นคนที่ถ้าอยากทำอะไรก็คือทำเลย อยากพูดอะไรก็คือพูดเลย หรืออาจจะเป็นคนที่พูดเก่ง รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นพูดยังไงก็ได้ หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความซับซ้อนสักเท่าไหร่นะคะ คิดแล้วก็พูด แต่ว่าคำพูดของเขาก็มีความอ่อนโยน ไม่ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น แต่ของคุณอาจจะเป็นคนคิดมาก คิดเยอะ คิดซับซ้อนหลายตลบก็ได้ แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากไปด้วยก็ได้ ก็เลยทำให้เวลาที่จะต้องพูดอะไรออกมา เหมือนไม่รู้จะพูดยังไง เริ่มต้นยังไงนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมคุณถึงโดนใจเขานะคะทำไมคุณถึงโดนใจเขานะคะ พลังงานของคุณทำไมคุณถึงโดนใจเขา คุณโดนใจเขาในเรื่องอะไรนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ อ่อนโยนจริงใจ กัลยาณมิตร ความรู้สึกดีนะคะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ความเรียบง่ายด้วยนะคะ ในขณะเดียวกัน เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความซื่อตรง ตรงไปตรงมานะคะ ไม่โกหกใคร ไม่ทำร้ายความรู้สึกใคร ในขณะเดียวกัน แม้ว่าจะเป็นคนที่มีความไม่กล้าสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นคนที่ยึดมั่นในความคิดในการตัดสินใจของตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเอง แม้ว่าสิ่งที่พูดออกมาจะไม่ค่อยกล้าที่จะพูด ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกสักเท่าไหร่ แต่คนคนนี้มองไปจนถึงความรู้สึกภายในใจของคุณ ความเป็นตัวคุณมากกว่านั่นเองนะคะ หนักแน่นมั่นคงจริงใจ มีเหตุผลใจเย็นนะคะ The Sun นะคะ ความชัดเจน ความสดใส ความสุขนะคะ แค่เห็นคุณเขาก็มองเห็นอนาคตของตัวเขาแล้วนั่นเองนะคะ ขี้หึงขี้หวง ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมใคร แม้ไม่แสดงออก แม้จะดูเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่เหมือนไม่มีพิษ ไม่มีภัย ไม่ทำร้าย ไม่ว่าร้ายใคร แต่ลึกๆในใจเป็นคนหึงเงียบหวงเงียบ หากอะไรที่เป็นของคุณ คุณก็จะไม่ปล่อยให้ใครเลยนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณสนิทกับคนยาก เวลาที่สนิทกับใคร ก็จะไว้ใจให้ใจพูดด้วยทุกเรื่อง มีอะไรก็พร้อมให้ เวลาที่จะให้อะไรกับใครสักคน คุณไม่ได้ให้เพราะเหตุผล แต่คุณจะให้เพราะความรู้สึกของคุณ คุณอยากให้ เขามีน้ำใจกับคุณ เขาดีกับคุณนะคะ คุณจะจดจำไว้เลยว่าใครที่ดีกับคุณ ใครที่มีน้ำใจกับคุณ คุณจะตอบแทนให้ เวลาที่เขาไม่มี คุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ แต่ใครที่ไม่เคยช่วยคุณ ใครที่เหยียบย่ำซ้ำเติมคุณ คุณก็จะจดจำไว้วันหนึ่งที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณก็จะไม่ให้เลยนั่นเองนะคะ คนที่คุณโดนใจเขา คนคนนี้เป็นคนเรียบง่าย จิตใจดี ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดใคร ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยสักเท่าไหร่ บางทีอาจจะมองข้ามเรื่องราวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ แต่มีความจริงใจ มีความตั้งใจ บางทีอาจจะมีความหุนหันพลันแล่นด่วนตัดสินใจด้วยก็ได้นะคะ ความละเอียดของคุณ ความคิดเล็กคิดน้อยของคุณนั่นเองที่มาเติมเต็มช่องว่างให้กับเขา ความอ่อนโยนแต่เด็ดขาดภายในใจ ความอ่อนไหวแต่หนักแน่นในความรู้สึก ช่วยเหลือจุนเจือแล้วก็ support เขาตลอด อยู่กับคุณแล้วชีวิตของเขาดีขึ้นด้วยนะคะ วางแผนถึงอนาคตที่มีร่วมกันได้ หรือว่าชีวิตของเขาดีขึ้นดีมากขึ้น เวลาที่ได้อยู่กับคุณ คุณจึงเป็นคนที่โดนใจเขามากๆ โดนใจแล้วก็ตรงสเปคเขา เขายอมจำนนให้คุณทั้งตัวแล้วก็ใจนั่นเอง ความแตกต่างของคุณทั้งคู่ ความละเอียดอ่อนของคุณที่เข้ามาเติมเต็มให้กับเขา บางเรื่องราวที่เขาบกพร่อง บางเรื่องราวที่เขามองข้าม คุณคือคนที่เข้ามาปิดรูรั่วนั้น หรือว่าเข้ามาซ่อมแซมความบกพร่องนั้นให้กับเขานั่นเองนะคะ คุณจึงโดนใจเขา เขาจึงยอมจำนนให้กับคุณนั่นเองนะคะ